ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามาใช้ blush on นะคะหรือว่าปัดแก้มจากบ้าน Patrick Ta ให้ดูนะคะซึ่งนะคะซึ่งเราจะใช้แปรงนะคะจากบ้านอาชิตาทั้ง สอง ตัวเลยนะคะโดยใช้คุณคนนี้นะคะกับตัวของปัดแก้มนะคะเนื้อครีมแล้วก็ใช้คุณคนนี้นะคะปัดแก้มเนื้อฝุ่น ซึ่งทุกคนคือตัวนี้มันดีมากทุกคนมันแบบจิกสีดีแล้วแบบว่ามันสามารถเข้าซอกตามซอกแก้มของเราเนี่ยได้ดีเห็นไหม ซึ่งมันทำให้การปัดแก้มของเราเนี่ยไม่ลงมาเกินส่วนของปีกจมูกเนาะนะคะ โดยใครที่เวลาปัดแก้มนะคะเราเรารู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยดูมีอายุมากขึ้นนะคะ แนะนำว่าการปัดแก้มเนี่ยนะคะอย่าต่ำกว่าปีกจมูกโอเคเนาะนะคะ ก็คือช่วงนี้เนาะก็คือพยายามปัดช่วงเนี้ย อ่านะคะก็จะดูเด็กลงเนาะหรือถ้าเกิดใครต้องการให้หน้าของเราเนี่ยนะคะมันยกขึ้นนะคะ ก็คือปัดจากขมับนี้ลงมา เห็นไหม อ่ะสีที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีที่ชื่อว่า She's That Girl นะคะน่ารักมากทุกคนนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ นี่เลยสีนะคะ ก็คือจะมีตัวของ สีเอ่อเนื้อครีมนะคะ ก็คือจะอยู่ด้านล่างนี้เขาก็จะมีแบบเหมือนพลาสติกแบบของไอตัวเปิดปิดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของแป้งปัดแก้มแบบฝุ่นนะคะ วิธีการใช้เนี่ยปกติเราเราจะชินกับการที่ใช้ปัดแก้มแบบครีมก่อนถูกไหมแต่ปัดแก้มของบ้าน Patrick Ta เนี่ยเขาบอกว่าให้ปัดแก้มเนื้อฝุ่นลงไปก่อนทุกคนนะคะแอะเนาะเราก็ นี่นะคะ แตะสีนะคะเดี๋ยวยังไงดี แอะนะคะ นี่คนนี้เนาะ เดี๋ยวสวอชให้ดูก่อน เนี่ยเธอนี่คือเนื้อฝุ่นนะคะ สีน้องน่ารักมาก แล้วก็เนื้อครีมนะคะ เดี๋ยวสวอชให้ดู เนี่ย เนี่ย สีเนี้ยมันออกพีชๆนะคะ ซึ่งเราว่าใครที่ชอบนะคะ นี่เห็นไหม นี่คือเราแตะนิดเดียวเองนะ คือ pigment เขาแน่นมากอะแล้วแปรงบ้านอาชิตาเธอ มันสามารถเข้าตามซอกของเราได้เลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยแปรงเนี้ยคือดีมาก recommend จริง หาซื้อได้จากไหนก็ จริงๆ Eve and Boy ก็มีนะ แต่ไม่แน่ใจว่า Eve and Boy เขามีทุกสาขาหรือเปล่าเนาะ แต่เราตามมาจาก ตะกร้านะคะ Official ของบ้านอาชิตาเลย เดี๋ยวเราปักตะกร้าให้ทุกคนได้แบบไม่ต้องวอลแวร์ไปหา นี่ดีจริงๆเธอ เชื่อฉัน แล้วก็สีของบ้าน Patrick Ta นี้นะคะ She's That Girl นี่สีน่ารักมาก เนาะพอเราปัดแบบฝุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราปัดแบบครีมนี่นะคะ ก็ใช้แปรงจากบ้านอาชิตาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นคนละรุ่นกันเนาะนะคะ อันนี้แปรงของบ้านอาชิตานี่เราว่ามันคุ้มนะ เพราะเขามาหลายด้ามมาก แล้วเขามีกระบอกแปรงมาด้วยเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดู คือมันดีมากทุกคน เราเอาไปแต่งหน้าให้ลูกค้า แล้วเราก็ตำของตัวเองมาด้วยเนาะอ่ะนะคะ เราก็แตะสีไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ blend ที่แขนก่อนนะ อย่าจุ่มปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะคะ ให้เรา blend ที่แขนก่อนแล้วก็ค่อยๆ tap ไป เนี่ย แบบเนี้ย นึกออกไหม แล้วก็แบบตรงจมูกด้วยแบบน่ารักจุบุจิบิแล้วก็ที่คางด้วย นี่ประมาณนี้ น่ารักเนาะ สีแบบ สีคือมัน มันได้มากเลยทุกคน เนี่ยให้ดู แล้วก็แปรงของบ้านอาชิตานี่เขาจิกสีดีมากเลยคอมเมนต์แล้วก็สีเนี้ยเธอ มีตลับเดียวไม่พอ ฉันเชื่อว่าทุกคนได้ลองแล้ว ทุกคนจะกลับไปตำอีก เพราะว่าเขาติดทนมาก เนื้อดีเกลี่ยง่ายเลยคอมเมนต์จากบ้านแพทริกทรานะคะ นี่ อุ๊ยแอบเห็นเงาสะท้อนอะ โอเคทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็มาสอนวิธีการใช้พร้อมกับ recommend แปรงประมาณนี้เนาะ และนี่ก็คือ finishing look ของเรานะคะ เหลือว่าเราใส่เครื่องประดับแล้วก็ ฉีดน้ำหอมตัวโปรดเธอ ตัวเนี้ยมีใครชอบน้ำหอมจากบ้าน Dior Miss Dior Blooming Bouquet บ้าง คือ เธอ ถึงแม้ว่าฉันอะจะฉีดน้องคนนี้แล้วไม่ทน แต่ฉันก็รักเขา ฉีดไม่ทนแต่ติดใจต้องมีติดบ้านตลอด วิธีการฉีดน้ำหอมของเรานะคะ เราก็จะฉีดไปที่ซอกคอตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็ประมาณนี้แล้วก็ฉีดที่แบบข้อพับที่แขนนะคะสองข้าง ละอองละอองน้อง ลอยเข้าปากขมอยู่นะอ่ะโอเคนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ finishing look ของเรา อย่าลืมนะแปรงน้องอาชิตา บ้านนี้คือ สินค้าดีนะจริงๆไม่ได้อวย คือเราใช้ผลิตภัณฑ์จากบ้านอาชิตานี้มาหลาย หลายอย่างแล้วนะเธอ เดี๋ยวใส่ต่างหูแป๊บ วันนี้เราว่าจะไปซื้อ cheese board อะ cheese board ที่เราซื้อก็คือ เราจะไปซื้อจากบ้านกอมเต้จากร้านกอมเต้นะคะแถวหาดใหญ่วิลเลจเนาะซึ่งมีใครชอบทาน cheese board แบบเราบ้างอะคือเคยคิดว่าจะทำเองอะทุกคนแล้วก็ ไปดูราคาของชีสแต่ละชนิดที่เราแบบอยากทานใช่ไหมแล้วก็ไปดูเอ่อ พวก อะไรอะเรียกผลไม้ผลไม้ก็โอเคองุ่นไซมัสคัตอะไรอย่างเงี้ยก็คือซื้อได้ แต่พวกชีสพวกเอ่อซาลามี่อะไรอย่างเงี้ยเธอราคาก็แรงอยู่นะแล้วก็ปริมาณมันก็เยอะด้วยซึ่ง กินไม่หมดใช่ไหมดังนั้นเราเจอร้านที่เราซื้อ cheese board แล้วอร่อยสุดๆก็คือร้านกอมเต้เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อ cheese board กันบ๊ายบาย แปรงลูกรักจริงๆดีจริงๆเข้าซอกได้ดี
และแล้วเราก็มาถึงร้านกอมเต้นะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ใกล้ๆกับหาดใหญ่วิลเลจเลยค่ะ ซึ่งร้านอยู่ตรงข้ามกับเบอร์เกอร์คิง ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านเล็กๆ มีโต๊ะประมาณ สามสี่ โต๊ะนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากมานะคะ เขาเปิดด้วยกัน สอง รอบนะคะ รอบแรกก็คือจะเป็นตอนช่วง สิบเอ็ดโมงนะคะ ถึงประมาณบ่ายสองครึ่งค่ะ อีกช่วงหนึ่งก็คือจะเป็นช่วงเวลาตอนห้าโมงเย็นนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากมาแนะนำให้จองโต๊ะมาก่อนค่ะ บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้นะคะ นี่ นี่เลยค่ะ บรรยากาศในร้านก็คือร้านประมาณนี้แนะนำว่าอย่าลืมจองโต๊ะมาก่อนทานนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ